สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม uno เช่นเคยเหมือนเมื่อวานใช่ไหมเบียง มา เอาล่ะนะครับผม บิงอะไรนั่นเลย วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม uno ที่
อาเบ อาเบนะหนู
เป็นเกมอันแสนสนุก นั่น ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มาอันนี้ผม มา แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่ เดี๋ยวผมจะกินตอนนี้ผมจะ
Yellow.
Yellow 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 มีเปล่า ไม่มีอะไรอ่ะ
Blue.
Yellow มีเปล่ามีเปล่า แล้วเปิดไพ่ทำไม
Draw two.
ออกชูไว้ แล้วทุกคนดูมันเปิดไพ่ใบแรกทำไมอ่ะ ไม่มันไม่ได้เปิดไพ่ใบ มันไม่ได้เปิดไพ่ใบแรก มันบอกว่ามันมีกี่อัน
Skip. Uno.
เก็บ
Skip.
เพื่อนผมอูโน่แล้วเนี่ย ผมหัวล้อเลยเนี่ยเพื่อนผมอูโน่ผมหัวล้อเลยเนี่ย
Skip.
เอ้าเก็บผมอีกผมโกรธอ่ะ เก็บผม โกรธ
Draw Uno.
เอาไว้สมน้ำหน้าเพื่อนผมมันอูโน่ ไว้ กากจัง ไว้ทำ
Uno. Skip.
ไมฝั่งอื่นกากจังฮะ ทำไมฝั่งสีแดงกากจังอ่ะทำไมฝั่งผมสีฟ้าเก่งจังอ่ะ มาดู หนึ่งดีหนึ่งหนึ่ง ผมจะหมดแล้วถ้าผมหมด
Lucky duck.
ผมน่าจะอูโน่
Uno.
เดี๋ยวผมเตรียมเกฟไว้เลย
Super duper.
ชนะ ครับผม
อาเบ
มาเล่นอีกครับทุกคน บิงแล้วไปเอาหมอนตาทำไมบิง มาจังหวะนี้ ผมเอาไข่ไป โอ้โห อะไรดีคุณพี่ แต่ผมจะลงอันนี้ มา เดี๋ยวผมก็หมดผมบอกเลย
Draw two.
ไม่มีใครบักชูให้ผมเลย
Draw two.
เย้ เปล่าผมจะได้เอาเอ้ย มีอันนี้ของสีเหลืองด้วย เอาอย่างนี้แหละ
Uno.
เนี่ยมีอันนี้ของสีเหลืองด้วยผมเอา
Uno.
ตั้ง
Gotcha.
ได้ บวชสองเฉยเลย
Super duper.
แล้วผมได้กากบาทด้วยนะ อ๋อ แต่ผมต้องเล่นเก่งๆเพื่อช่วยเรือ ผมต้องช่วยคนทุกคน ผมต้องช่วยคนนะ ผมต้องช่วยคน
Uno.
ผมต้องช่วยเรือ ผมจะแพ้ไม่ได้ไม่งั้นเรือจะตาย
Draw two.
คนขับเรือจะตาย
Draw two. Skip. Lucky duck. Uno.
ผมอูโน่ฮะ ผมบอกเลยคนขับเรือรอดตายแน่นอน
Uno.
บ้า ผมไม่ลงเก้า ผมจะอูโน่
Uno.
<coughs> ฮะ
Super duper.
อุ้ย เรือมันเริ่มจมแล้วทุกคน ผมต้องเริ่มช่วยคนแล้ว
Draw two. Draw two.
เอ้า ทำไมเพื่อนผมทำได้ไงวะ
Skip.
ฮะ
Skip.
โกรธแล้วนะ
Go team.
โห
Uno. Uno. Draw two.
Skip.
ผมหัวเราะเลยครับ
Skip. Skip. Go team. Draw two. Duck. Draw two. Super.
เฮ้ย หมายถึงเราต้องช่วยปลาหมึก อ๋อ เราต้องช่วยปลาหมึกนะครับ เราต้องช่วยปลาหมึกนะครับผม ถ้าปลาหมึกตายโอ้โห ถ้าปลาหมึกตายก็คือเราแพ้ ถ้าปลาหมึกตายก็คือเราเฟลอีกรอบ นะครับผม เพื่อนเก่งมาก อย่างนั้นแหละเพื่อน
Draw two.
อะไรเงี้ย
Draw two.
ถ้าปลาหมึก ตาผมแล้ว ตะโกนตลอด
Uno. Duck.
อ้าวเฮ้ย มันจะไปunoได้ยังไง โอ้ เล่นเป็นไหมเนี่ย มันเล่นเป็นหรือเปล่าวะทุกคน
Uno.
นะครับผม
Uno.
ฮะ ดูผมไม่uno
Uno.
พี
Uno.
uno เหมือนกัน หัวเราะเลย uno ทั้งหมดนี่แหละ
Uno.
uno ให้หมดนี้แหละ
Uno.
uno ให้มันหมดนี้ไปเลย ตอนนี้
Uno.
uno หมดนี้แล้วนะ
Super duper. Lucky duck.
ปลาหมึกตาย อ๋อไม่ใช่ อ๋อรู้แล้ว เราต้องช่วยคน เราต้องช่วยคนนะครับผม เย้ เราต้องช่วยคน ปะเล่น uno กันครับ เกมไม่รอดแน่ มาเลยครับผมมาเลย เดี๋ยวผมจะลงอันนี้ผมจะกำหนดเป็นสีแดง
Draw two.
ผมลงอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวต่อไปผมจะลงบัตรเปลี่ยนสี
Jumpin'.
จะเป็น
Jumpin'.
จะเป็น สีแดง
Red.
บายไม่มี
Lucky duck. Uno.
สีเหลือง
Yellow.
ผม uno แล้วนะ คนผม uno แล้วนะ
Skip Uno.
อะไรอ่ะผม uno แล้วมาเก็บผมทำไมอ่ะ
Blue.
เออ
Super duper.
uno เก่งมาก
Green. Jumping. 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 Blue. Jumping. Lucky duck.
เล่นไปชิวๆ
Uno.
อูโน่อีกแล้ว วันอะไรผมอูโน่ง่ายมาก ช่วงนี้ผมอูโน่ง่ายมากครับ
Green.
โอ้
Uno. Yellow.
Yellow อ่ะ yellow อ่ะของผม yellow อ่ะไม่มีอีกเหรอ โอ้ไม่มีตลอดเลย
Skip. Skip.
แกเพื่อนผมอ่ะ
Skip.
เฮ้ย
Draw two. Uno. Draw uno. Draw two.
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
Draw two.
เฮ้ยทำไมรอบนี้ผมแย่ลงอ่ะ
Blue.
ไป
Draw two. Green.
เออก็จะได้ ก็จะมี
Jumpin'. Jumpin'.
ผมจั่วตลอดครับผมไม่ได้ลงนะผมจั่ว
Jumpin'.
ผมมีแต่จั่วกับจั่ว
Uno.
เอ้าเฮ้ย
Jumpin'. Uno.
เอ้าผมเก็บไปนี่
Lucky duck.
ผมกากบาทใส่มัน
Red.
มีเป้าหรอมีเป้า เหลือหนึ่งใบไม่มี ผมลงหมดอะ
Super duper. Lucky duck.
ฮะอูโน่อีกแล้วเหรอ เย้ อะไร เฮ้ยเพลงเหมือนคริสต์มาสเลยทุกคน เมื่อกี้เพลงเหมือนคริสต์มาสเลยอ่ะ มา คลิปนี้แหละ ยาวๆเลย
Draw two.
คลิปนี้แหละยาวๆเลยทุกคน ฮะ โอ้ผมมีเยอะเกิน
Splat. Yellow. Jumpin'. Uno. Uno. Whoosh. Super duper.
แพ้ เมื่อกี้ผมแพ้ครั้งนี้ก็ต้องแพ้ เมื่อกี้ผมแพ้ แต่ครั้งนี้ก็ต้องชนะนะครับผมครั้งนี้บอกเลยชนะแน่นอน รับ ทราบ
Draw two.
ปัง 6 7 <laughs> โอ้
Splat.
นี่
Jumpin'.
โอ้
Jumpin'. Lucky duck. Uno. Super duper.
ผมอูโน่ ผมชนะ ผมบอกเลย มาคลิปนี้ทำไมเก่งจัง มาคลิปนี้โคตรเก่งเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะไปย้ายฐานละ เดี๋ยวผมเล่นอีกตาหนึ่งคลิปก็จะจบแล้วนะ เดี๋ยวผมเล่นอีกตาหนึ่งจบคลิปละ ผมเล่นอีกตาหนึ่งเดี๋ยวผมจบคลิปแล้ว
Draw two. Yellow. Green.
พี่เป้าล่ะ โอ้โห
Splat. Red. Whoosh. Whoosh. Lucky duck. Uno. Super duper.
จบครับผม uno ผม uno อีกแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้แล้วบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับทุกคน